Welcome to Feedpod.
แกะเกม แกะทุกเรื่องราว แงะทุกเกมไปกับผมก้องณรงค์รัตน์แต้มศรี สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะ เกมครับ อยู่กับผมก้องแกะเกมเหมือนเดิมแบบเช่นเคยนะฮะ ต้องขออภัยที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหายไปนะครับ เนื่องด้วยปัญหาทางสุขภาพนะฮะทำให้ไม่สามารถ อัดเทปของรายการได้นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้คือรักษาตัวจนหายดีละ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ มาสานต่อกับเรื่องราวที่เราได้กล่าวไว้ในเทปที่แล้วนะครับ เทปที่แล้วเราได้พูดถึงทัวร์นาเมนต์ ที ไอ นะครับ The International ไปนั่นเอง ซึ่งเป็นของเกม Dota นะครับ เพราะฉะนั้นในเทปนี้ใน episode นี้เราจะต้องพูดถึงเกมนี้อย่างแน่นอนนะฮะ Dota ทู หรือ Defense of the Ancient ทู นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากเกม Dota ทู ใน อี พี นี้แล้วนะฮะ เราไม่ได้พูดถึงแค่เกมนี้เท่านั้นครับ แต่เราจะพูดถึงหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ขั้นสุดยอดของเกม Dota ทู และวงการ e-sport หนึ่งสิ่งฮะ เรียกได้ว่าเมื่อพูดชิ้นนี้ออกไปไม่มีใครที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือทีม e-sport ที่เป็นแชมป์ถึง สอง สมัยล้างอาถรรพ์การเป็นแชมป์สองสมัยใน Dota ทู ได้ และที่สำคัญยังเป็นแชมป์แบบ back to back หรือชนะ สอง สมัยติดกันด้วยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือทีม e-sport OG ครับสำหรับ Dota ทู นะฮะ หรือหลายๆคนมักจะเรียกติดปากกันว่า .a หรืออะไรก็ตามนะครับ Dota ทู เนี่ยฮะเป็นเกมแนว โมบา นะครับ หรือ Multiplayer Battle Online Arena นะครับ ที่ผมเคยได้พูดถึงไว้นั่นเองนะฮะว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดย Valve Corporation นะฮะ ซึ่ง Dota ทู นะครับมีพื้นฐานมาจากเกม Warcraft สาม นะฮะที่เป็น mod นะครับ mod map นะฮะที่เรียกว่า Map Dota นั่นเองหรือ Map Defense of the Ancient นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะทำการพัฒนานะฮะในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผ่านเว็บไซต์ Game Informer นะครับ ซึ่งแล้วก็ได้มีการเปิดรุ่นทดลองช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง นะฮะ ซึ่งผู้นำการออกแบบเกมนี้นะครับ หรือผู้พัฒนาเนี่ยก็คือคนที่ทำหน้าที่นานที่สุดและเป็นคนปัจจุบันของ Defense of the Ancient นะครับ ที่รู้จักกันในชื่อ iFrog นั่นเองนะฮะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงปิดบังชื่อต่อสาธารณชนอยู่นะครับ ซึ่งเกม Dota ทู นะครับ เรียกได้ว่าคล้ายกับเกม Defense of the Ancient เดิมเลยนะฮะ ที่เป็น mod ในเกม Warcraft สาม นั่นเองนะครับ Dota ทู นะฮะ รวมเอารูปแบบการวางแผนแบบ Real Time และรวมเอาระบบการเพิ่มเลเวลและไอเทมของเกมสวมบทบาทนะฮะ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นยูนิตที่ถูกจัดให้เรียกว่าฮีโร่นะครับ ที่จะได้รับเลเวลเพิ่มขึ้นจากการต่อสู้ โดยมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ฉากหลักพื้นฐานของ Dota ทู เป็นที่มั่นสองฝั่งครับ ที่มี Ancient นะฮะอยู่ปลายสุดของทั้งสองฝั่งของแผนที่ที่สมดุลนะครับ โดยมีเชื่อมต่อกันหลายจุดที่ถูกเรียกว่าเลนนะฮะ ซึ่งยูนิตของฝ่ายตรงข้ามที่เดินตัดผ่านขณะที่ต่อสู้กับหอคอยที่ป้องกันของเรานะครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ทีมนั่นเอง ซึ่งตามหลักการแล้วนะฮะ มักจะเป็นรูปแบบ ห้าต่อห้า นะครับ ต่อสู้กันโดยมีผู้ป้องกันเป็นหลักของ Ancient ของทีมตนนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ฮะจะชนะได้นะครับก็ต่อเมื่อเราทำลายป้อมปราการใหญ่หรือ Ancient ของศัตรูได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนฮะระหว่างที่เล่นไปเนี่ยเกมก็จะไม่ได้ให้ฮีโร่นะฮะต่อสู้โดยลำพังนะครับแต่ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตหรือ unit ที่เรียกว่า creep นะครับถูกปล่อยออกมาเป็นช่วงๆตามเลนนะฮะแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปและทำการต่อสู้อัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งการกำจัด unit ฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ว่าจะเป็น creep หรืออะไรก็ตามที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะฮะจะทำให้ผู้เล่นได้รับเงินจำนวนหนึ่งนะครับและโดยผู้เล่นที่โจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็นครั้งสุดท้ายจะได้รับส่วนแบ่งมากที่สุด หรือที่การเรียกกันว่า last shot นั่นเอง คร่าวๆนะฮะเกม Dota ทู ก็จะประมาณนี้นะครับ โดย Dota ทู เนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากซอฟต์แวร์ของ Steam ของ Valve นะฮะเพื่อจัดเตรียมฟังก์ชันสังคมนะฮะและชุมชนของเกมบัญชี Steam นะครับซึ่งก็จะบันทึกไฟล์แล้วก็การตั้งค่าส่วนตัวบัญชีออนไลน์ไว้โดยใช้ Steam Cloud นั่นเองนะครับนอกจากนี้ Dota ทู ยังมีคุณลักษณะของมุมกล้องเสรีนะครับก็คือสามารถเลื่อนกล้องไปตรงไหนก็ได้ แม้ว่าตัวเราเนี่ยจะไม่อยู่ตรงนั้นก็ตามนะฮะต่อมาครับการพัฒนาของ Dota ทู นะครับหากเอ่ยถึงการพัฒนาของ Dota ทู ต่อสาธารณะแล้วเนี่ยนะฮะมันเริ่มมาจากการประกาศอย่างไม่เป็นทางการนะครับโดยผู้พัฒนา Dota เดิม iFrog นะครับเขาได้กล่าวว่าจะนำทีมพัฒนาของ Valve นะฮะเข้าร่วมมือกับ Valve แล้วก็สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากจดหมายที่ทางสตูดิโอนะครับส่งมาและถามกับ iFrog ประมาณว่าเฮ้ยคุณอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ทำงานของพวกเราหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับและผู้จัดการโครงการของ Valve และผู้อำนวยการ Dota สอง หรือ Dota ทู นะฮะก็คือ Eric Johnson นะครับซึ่งต่อมาได้มายืนยันที่ iFrog และอ้างนะครับอ้างว่าได้ว่าจ้าง iFrog ตรงนั้นเลยนะฮะและแน่นอนครับว่ายังมีข่าวไม่เป็นทางการอีกหลายข่าวรวมทั้งโพสต์ Twitter จากนักแสดงภาค นู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับเรียกได้ว่ามีข่าวโคมลอยหรือข่าวที่ไม่เป็นทางการมากมายเลยนั่นเองนะครับว่าจะมีการพัฒนา Dota ทู ขึ้นมาคนนั้นคนนี้จะเป็นคนเข้ามาทำอะไรประมาณนี้นะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานฮะ iFrog ก็ได้ออกมาบรรยายว่าเขาถูกว่าจ้างโดย Valve นะครับโดยบริษัทได้ทำการอ้างสิทธิ์จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม และไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการจนกระทั่ง เปิดเผยในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อเว็บไซต์ Game Informer ประกาศรายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับเกมและการพัฒนานะครับ ซึ่งจังหวะนั้นเองเนี่ยทำให้มีการเข้าชมเว็บไซต์นี้จนกระทั่งทำให้เกือบจะเซิร์ฟเวอร์ล่มกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งในวันเดียวกันครับ วาวก็ได้ออกข่าวแจกอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ โดยอีริกจอห์นสันพูดถึงความสับสนเกี่ยวกับรูปแบบการเขียนเครื่องหมายการค้า โดยกล่าวถึงมันอย่างชัดเจนว่า Dota ไม่ใช่ .a นะครับ เนื่องจากบริษัทได้เพิ่มขึ้นในแง่ของคำนะฮะว่าเป็นตัวย่อของ Defense of the Ancient เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่า Dota นั่นเอง และเนื่องจากเป็นภาคต่อของ Defense of the Ancient นะครับ Dota ทู เนี่ยก็ได้มีการมุ่งเน้นที่จะส่งต่อลักษณะเดียวกันของ Dota ไปยัง Source Engine นะครับ เพื่อให้เกมเนี่ยมันคล้ายคลึงกับ ตัว Dota แรกเริ่มมากที่สุดเพื่อให้ผู้เล่นที่ย้ายฐานการเล่นมาจาก Defense of the Ancient เดิมมาสู่ Dota ทู ได้อย่างไม่มีผลกระทบมากนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยว Dota ทู เราจะมีคลิปแบบเจาะลึกกันถึง กระดูกเลยทีเดียวนะฮะในคลิปหน้าๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงสองเรื่องนะครับ นั่นคือประวัติคร่าวๆของ Dota ทู แล้วก็ทีม OG ฮะ และตอนนี้ครับถึงจุดที่ทุกคนเรียกได้ว่ารอคอยแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าณเวลานี้ครับไม่มีใครที่จะไม่รู้จักทีมมหัศจรรย์ทีมนี้อย่างแน่นอน ทีมที่เรียกได้ว่า line up พิการแต่ฟาดแชมป์ไปสองสมัยนะครับ นั่นก็คือทีม OG นั่นเองฮะ ซึ่ง OG นะครับเรียกได้ว่าเป็นโคตรทีมอัศจรรย์ทีมอภินิหารทีมพิการหรืออะไรก็ตามที่คุณจะเรียกกันนะครับ แต่ เขาคือทีมแห่งความฝันของเพื่อนทั้งสองคน หรือทีมพลังมิตรภาพโชเนนจัมนั่นเองนะครับอ่า OG เนี่ยนะฮะคือทีมจากยุโรปที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคนสองคนนะครับโดยถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะฮะโยฮันซันสไตน์หรือพ่อใหญ่โนเทลของเรานั่นเองนะครับและชอลไอซิกหรือฟลายเพื่อนสนิททั้งสองคนนี้ที่ร่วมเล่นด้วยกันในวงการแวดวงของ e-sport มานั่นเองนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าคู่หูเนี้ย เป็นที่กล่าวขวัญตามวงการ e-sport อย่างมากมายถึงพลังแห่งมิตรภาพนะครับซึ่ง โนเทลและ Fly เนี่ยสร้างทีมนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะทำทีมที่มาจากผู้เล่นอย่างแท้จริงโดยไม่ผ่านการควบคุมจากสปอนเซอร์นั้นสปอนเซอร์นี้ผ่านการควบคุมจากหัวเรือใหญ่คนนั้นคนนี้แต่เป็นทีมที่ผู้เล่นสามารถตัดสินใจ ว่าจะกำหนดทิศทางของทีมยังไงนั่นเองนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าปูมหลังของทีม OG นะครับก่อนจะมาเป็นทีม OG เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในคลิปหน้าๆกันนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงเฉพาะของ OG อย่างเดียวนะฮะนับตั้งแต่ตั้งทีมในปี สองพันสิบห้า ครับ OG เนี่ยได้เดินหน้าฟาดแชมป์รายการใหญ่ของ Dota ทู อย่างต่อเนื่องฮะเรียกได้ว่าไม่มีปราณีกันเลยทีเดียวนะครับแต่ราวกับว่ามีคำสาปฮะพวกเขาไม่เคยได้สัมผัสแชมป์รายการที่ใหญ่ที่สุดอย่าง The International เลยสักครั้งในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปครับผลงานของ OG ก็ทรงตัวไม่แย่ แต่ ก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมนะฮะ ซึ่งมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเข้าออกมากมายมีการเรียกคนนั้นคนนี้มาเสริมทัพปลดคนที่คิดว่าผลงานไม่ดีแล้วออกไปแต่ พวกเขาก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีหนึ่งจนกระทั่งมีเรื่องราวช็อกวงการเกิดขึ้นนะฮะ ในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ครับ Fly ฮะหนึ่งในผู้ก่อตั้งของทีมก็โบกมือลาอย่างกระทันหันครับพร้อมกับชวน เอส โฟร์ ผู้เล่นในทีมอีกคนไปอยู่กับยักษ์ใหญ่อย่าง Evil Genius ที่กำลังหาผู้เล่นใหม่มาเสริมทีมเพื่อสู้ศึก The International หรือ ที ไอ สองพันสิบแปด แทนที่คนที่ออกไปนะครับ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่โนเทลที่ช็อกฮะที่เสียเพื่อนสนิทมากที่สุดในวงการไปแต่คนทั้งโลกที่ติดตามวงการ Dota ทู ต่างก็ช็อกกับข่าวนี้อย่างมาก นะครับ จนกระทั่งฮะ OG เนี่ยที่ อยู่ในการดูแลของพ่อใหญ่โนเทลที่เรียกได้ว่าตอนนี้ค่อนข้างเคว้งนะครับก็ได้ทำการกอบกู้ทีมขึ้นมาใหม่นะฮะเหลือเวลาแค่ราวๆสองอาทิตย์เท่านั้นครับกับรอบคัดเลือกของ ที ไอ สองพันสิบแปด นะฮะที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นโนเทลครับต้องการที่จะเอาทีมกลับคืนมานะฮะต้องการกอบกู้ที่กำลังจะล่มสลายลงไปให้กลับมาตามฝันของเขาได้อีกครั้งนั่นเองพ่อใหญ่โนเทลของเราครับได้สร้าง OG ขึ้นมาใหม่นะฮะหรือ New OG ด้วยสมาชิกห้าคนที่เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถพาตัวเองไปยังรายการนี้ได้อีกครั้งครับคนแรกฮะพ่อใหญ่โนเทลคนดีคนเดิมครับตัวเขาเองยังคงเชื่อมั่นในทีมนี้และไม่ยอมทิ้งทีมที่เขาสร้างมันมากับมือนะครับคนต่อมาคนที่สองครับเยเซ่นะครับหรือเจสซี่อะไรก็ตามแต่น่าจะเรียกว่าเยเซ่ประมาณนี้นะครับหรือเจอแร็กซ์นะฮะ ผู้เล่นอีกคนในทีมครับที่อยู่เคียงข้างเขามานานนะฮะที่เชื่อว่าเอ่อเชื่อในความฝันอย่างเดียวกันว่าสักวันเขาจะต้องแตะแชมป์ ที ไอ นั่นเองนะครับ ต่อมาฮะเซฟครับหรือเซบาสเตียนนั่นเองโค้ชของทีมครับซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นที่ผันตัวไปอยู่เบื้องหลังครับแต่จนแล้วจนรอดฮะก็ต้องกลับมาลงสนามอีกครั้งด้วยความจำเป็นท่ามกลางเสียงประมาทจากหลายคนในวงการครับว่าเขาไม่ได้เป็นผู้เล่นที่ฝีมือที่ดีพอขนาดนั้นแบบเอ้ยเป็นโค้ชก็ดีอยู่แล้วคุณอยู่ข้างสนามก็ดีอยู่แล้วหน้าที่คุณมีแค่วางแผนแล้วให้กำลังใจให้คนที่เขามีฝีมือดีกว่านี้มาเล่นดีกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่หลายคนประมาทเซฟไว้นะฮะ ต่อมาครับแอนนาฮะอดีตผู้เล่นของทีมที่เคยพา OG ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับก่อนจะแยกทางกันไป แล้วก็ถูกชวนกลับให้มาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแอนนาเนี่ยเขาก็ได้แยกตัวออกจากทีมเพื่อไปตามความฝันของเขาเองนะครับไปเรียนเชฟนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับแต่จนแล้วจนรอดพ่อใหญ่โนเทลก็ไปขอให้เขากลับมาช่วย กลับมาร่วมทีมเพื่อคว้าแชมป์ ที ไอ สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับและสุดท้ายฮะผู้เล่น No Name ครับที่ไม่มีใครรู้จักเขามาก่อนหน้านี้เลย เรียกได้ว่าเป็น Underdog อย่างมากนะครับหรือก็คือโทเปียสหรือท็อปสันของเรานั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นครับที่ฝีมือดีมากๆ และตอนนี้ก็คือได้รับการกล่าวถึงมากๆฮะแต่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในการแข่งขันในรายการใหญ่ๆมาก่อนเลยนะครับและถ้าเกิดเขาผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้ นี่จะเป็นการแจ้งเกิดแบบโคตรสุดยอดของเขากับทัวร์นาเมนต์ e-sport ที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นเอง จนแล้วจนรอดครับ OG ก็ได้ฝ่าฟันมานะฮะจนกระทั่งเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดสองคนได้กลับมาเจอกัน แต่ครั้งนี้เขาสองคนอยู่คนละฝั่งของการแข่งขันฮะจากการรอบคัดเลือกทั่วไปนะครับที่ต้องฝ่าฟันทีมนับพันในรูปแบบแพ้คัดออกและตัดสินกันในเกมเดียวนะครับสู่การแข่งขันรอบคัดเลือกระดับภูมิภาคที่ฝั่งยุโรปจะมีที่ว่างแค่ที่เดียว สู่การแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของรายการ The International สองพันสิบแปด นะฮะและจนมาถึงการแข่งขันรอบ Main Stage ของรายการนี้ราวกับว่าเทพีของโชคชะตาฮะได้ลิขิตเอาไว้แล้วว่าเพื่อนสนิทสองคนนี้จะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้ง เพียงแต่ว่าครั้งนี้เขาสองคนไม่ได้นั่งข้างกันนะและได้เป็นศัตรูกันโดยสมบูรณ์แบบอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นั่นเอง OG โคจรมาพบกับ Evil Genius ใน Upper Bracket รอบที่สองนะครับ เกมแรกฮะ OG เอาชนะไปได้อย่างไม่ลำบากยากเย็นนักนะครับ ต่อมาฮะเกมที่สองครับ OG ขึ้นนำมาตลอดทั้งเกมฮะแต่ในจังหวะที่พวกเขากำลังจะบุกฐานอีกฝ่ายเพื่อปิดเกมครับ ด้วยความผิดพลาดฮะพวกเขาถูก EG ทำการสวนกลับนะฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันใหญ่หลวงมากครับ และพาพวกเขาไปสู่ความพ่ายแพ้นั่นเอง และสุดท้ายฮะเกมที่สามครับ เกมตัดสินที่แสนจะตึงเครียดฮะ EG หรือ Evil Genius ขึ้นนำมาตลอดทั้งเกมนะครับแต่ OG ฮะเล่นอย่างระมัดระวังเป็นอย่างมากครับเพื่อยื้อชีวิตของพวกเขาให้นานที่สุดนะครับและแล้วฮะเทพีแห่งโชคชะตาก็โปรยยิ้มมาให้พวกเขานะครับจังหวะของเกมพลิกผันฮะด้วยการเล่นอันเฉียบขาดและมีวินัยและกระแสของเกมพลิกกลับมาทางฝั่งของ OG จนพวกเขาโกงความตายนะครับและกลับมาชนะได้สำเร็จท่ามกลางสายตาแฟนๆทั่วโลกที่รอการติดตามการแข่งขันของคู่นี้ เรียกได้ว่าการพบกันอีกครั้งของ โนเทล และ Fly ครั้งนี้นะครับมันไม่สามารถพูดออกมาด้วยคำพูดใดๆได้ ไม่ต้องมีคำพูดอื่นใดฮะคนที่ได้ดูคลิปการจับมือหลังจบแมตช์ในวันนั้น ย่อมรู้สึกได้ถึงอารมณ์อันหนักหน่วงที่ยากจะอธิบายด้วยคำพูดนะครับ
Up, they're onto the Ancient, they're beating it down at a pace that E G can't compare to. G G is O G win the series two to one. What against Evil Geniuses, knocking E G down to the lower bracket. O G will move one step closer to the Aegis.
O G with the fortitude to stick through it after <laughs> dealing with such a
หลังเกมจบลงฮะ ผู้เล่นทั้งสองทีมครับก็ได้เดินมาจับมือกันตามธรรมเนียมครับ เพื่อนสนิททั้งสองฮะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ครับไม่มีการสวมกอดและไม่มีรอยยิ้มเหมือนดังในอดีตฮะ มีแต่สายตาแข็งกร้าวจากผู้สร้างทีม OG ที่มองไปหาคนอีกคนที่เคยร่วมสร้างทีมด้วยกันมา แต่ตอนนี้เขาได้ทิ้งทีมที่สร้างมากับมือไปแล้ว มันไม่ใช่สายตาของเพื่อนที่มอบให้กับเพื่อนฮะ แต่มันคือสายตาเหยียดหยามของผู้ชนะที่มอบให้กับผู้ที่ปราชัยและพ่ายแพ้ไป เรียกได้ว่าเป็นช็อตการจับมือที่ผมจำชื่อในภาษาอังกฤษไม่ได้ละนะฮะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เป็นช็อตการจับมือที่ damage รุนแรงมากสำหรับคนที่ติดตามตรงนี้นะครับ และจนแล้วจนรอดฮะ OG ครับพวกเขาก็ได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศฮะคู่ต่อสู้ของพวกเขานะครับคือ พี เอส จี แอล จี ดี นะครับยอดทีมจากจีนนะฮะหนึ่งในตัวเต็งว่าที่แชมป์ของรายการนั่นเอง และพวกเขาเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ OG เนี่ยเอาชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับด้วยการพลิกกลับมาชนะในเกมที่ สาม นั่นเองนะฮะรอบชิงชนะเลิศครับแข่งกันแบบ สามในห้าฮะใครที่ชนะ สาม เกมก่อนก็จะเป็นผู้คว้าชัยไปนั่นเองนะครับ OG ฮะขึ้นนำก่อนในเกมแรกครับก่อนจะโดน พี เอส จี แอล จี ดี ตีตื้นขึ้นมา สอง เกมรวดครับ และสุดท้ายครับเกมชี้ขาดความเป็นตายครับ เกมที่ สี่ นี้ OG เริ่มต้นเกมได้อย่างสวยงามครับ แต่ว่าช่วงกลางเกมฮะกระแสเกมก็พลิกผันไปเข้ามือฝ่ายตรงข้ามของ พี เอส จี แอล จี ดี และฉวยโอกาสนั้นไว้นะครับ และขึ้นมาทิ้งนำจนห่าง จนสุดท้ายแฟนๆหลายคนก็ถอดใจไปแล้ว และแชมป์น่าจะตกเป็นของทีมจีนตาม pattern ที่มีมาตลอดของรายการนี้ ที่ปีเลขคู่ผู้ชนะจะมาจากประเทศจีน เป็นหนึ่งอาถรรพ์นั่นเองนะครับ บางคนอาจจะยอมยกธงขาวกด จี จี ฮะ แต่ไม่ใช่สำหรับ ห้า คนที่อยู่ในทีม OG อย่างแน่นอน จนแล้วจนรอดครับ พวกเขาระเบิดฟอร์มอันยอดเยี่ยมออกมาในจังหวะที่คับขันที่สุดนะฮะ และได้ดึงกระแสเกมกลับมาสู่ฝั่งของตัวเองอีกครั้งนะครับสำหรับเกมนี้มันคือปาฏิหาริย์อันงดงามอย่างแท้จริงจริงๆนะฮะ OG ครับฝืนลิขิตชะตาและเอาชนะในเกมที่ สี่ มาได้นะครับยื้อชีวิตไปได้อีกครั้งหนึ่ง และเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีของรายการนี้ครับที่รอบชิงชนะเลิศต้องแข่งขันกันถึงเกมที่ ห้า เกมตัดสินเกมสุดท้ายครับอีกหนึ่งก้าวเพื่อชัยชนะได้ครอบครอง Aegis of Champion นะฮะ แต่ภาพการแข่งขันตรงหน้ามันช่างแปลกประหลาดครับ ในการเลือกเล่นฮีโร่ของ OG ฮะกับไม่เลือกเล่นฮีโร่ที่อยู่ในกระแสนิยมของเกมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ฮะแต่พวกเขากลับเลือกตัวที่พวกเขาถนัดที่สุด และตัวละครที่พวกเขาเชื่อมั่นที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ค้างคากับทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้ไหมนะฮะพวกเขาคงคิดแบบนั้นในใจว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้กลับมาจุดจุดนี้อีกไหมเราเล่นตัวที่เราอยากจะเล่นเล่นแบบที่เราอยากจะเล่นก็แล้วกันนะครับและสุดท้ายครับ พวกเขาก็คว้าชัยในเกมตัดสินไปได้ฮะ
As O G, the Nimbus down, the shockwave from Ceb gets themselves another, they're onto the Ancient.
No, he just dies. Oh my God.
O G, O G have done it.
They've done it. They have done it.
They have done it. The power of flowers and friendship have done it here, ladies and gentlemen. Your grand champions of T I eight. It's O G! Can you believe it? O G, a team tipped by some to be the eighteenth most likely to win T I, and they've just gone and done it.
Wow. I, they don't believe it. You look at them in the booth, they look stunned.
They've just gone and done it.
จากทีมที่เกือบแตกสลายครับ สู่ทีมที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในเวลาไม่ถึง สอง เดือนนะฮะ และก้าวเข้าสู่การเป็นแชมป์รายการที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวงการ Dota ทู นะครับ นี่คือทีม OG ทีมที่กำเนิดขึ้นมาจากพลังแห่งความเชื่อมั่นและพลังแห่งมิตรภาพนะฮะ ดังชื่อทีมที่มาจากคำว่า Optimize และ Greatness นะครับ การมองโลกในแง่ดี และความยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะฮะ ความทุ่มเทและความเคารพในตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ที่ผมได้พูดออกไปนะครับ มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตมันก็ยิ่งกว่านิยายได้นะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ซึ่ง OG ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าท่ามกลางการประมาทการสบประมาทของหลายๆ คนที่ถอดใจจากพวกเขาด้วย line up ทีมพิการแบบนี้นะครับ พวกเขาได้ ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์และได้พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ซึ่งได้แจ้งเกิด หลายคนเลยนะฮะทั้งท็อปสันนะครับที่ตอนนี้กลายเป็นก็อตสันไปแล้วนะฮะเรียกได้ว่าฝีมือการเล่นของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับและในปี สองพันสิบเก้า ฮะพวกเขายังคงรักษาฟอร์มไว้ได้เช่นเดิมครับและผงาดสู่การเป็นแชมป์ ที ไอ สองพันสิบเก้า ฮะและเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์สองสมัยครับล้างอาถรรพ์การเป็นแชมป์สองสมัยของ Dota ทู ลงไปได้ฮะและที่สำคัญ เขายังเป็น แชมป์สองสมัยแบบ back to back หรือนั่นก็คือการป้องกันแชมป์ในปีต่อมาเลยนั่นเองนะครับปัจจุบันยังคงไม่มีทีมไหนโค่นสิ่งที่ OG ได้ทำขึ้นมาได้นะครับเพราะมันยังไม่มี ที ไอ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะฮะต้องรอติดตามกันไปหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับซึ่งต้องมารอดูว่าปีนี้ทีมไหนจะได้แชมป์ไปและ line up ใหม่ของ OG ที่สร้างขึ้นมานะครับจะเป็นยังไง เขาจะเป็นแชมป์สามสมัยอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีทีมม้ามืดแบบพวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการ e-sport อีก เรื่องนี้ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้เลยครับ สิ่งที่จะให้คำตอบได้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือ ทัวร์นาเมนต์ ที ไอ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคอนเทนต์ที่ผมได้ทำการพูดขึ้นมานะครับ ก็จะพยายามพัฒนาเทปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาข้อมูลมาพูดให้มากขึ้นนะครับ สำหรับเทปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เทปหน้าจะเป็นอะไร ผมขอเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันว่าเราจะพักเรื่อง e-sport กันบ้างนะฮะ เราจะพักเรื่อง e-sport กันบ้าง แม้จะเป็นช่วง social distancing แบบนี้นะครับ แต่ผมก็อยากจะพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความบันเทิงที่มีมาตั้งแต่อดีตนะครับ แล้วปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่ยอดนิยมขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือบอร์ดเกมนั่นเอง และเทปหน้าผมจะพูดถึงบอร์ดเกมไหน เป็นบอร์ดเกมอะไร น่าเล่นมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก้องณรงค์รัตน์แต้มศรีต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ แกะเกม เพราะทุกเกมต้องแกะ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่อยู่รับฟังรายการเราจนจบ อย่าลืมมาติดตามและติชมพวกเราได้ทาง Facebook Twitter และ Blockdit รวมถึงติดต่อโฆษณากับเราได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.